คุณผู้ชมครับการฝึกซ้อมช่วงนี้ของสโมสร Muangthong United นะครับโค้ชดาเรนนำทีมฝึกซ้อมนะครับระหว่างที่รอโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้และโค้ชดันโจพ้นจากการกักตัวหลังจากที่เดินทางกลับไปทั้งที่ไอวอรี่โคสต์และก็มาซิโดเนียนะครับก็เป็นโค้ชดาเรนนำน้องๆดาวรุ่งน้องๆเยาวชนในสัญญายืมตัวนะครับที่กลับมาฝึกซ้อมกันก่อนช่วงแรกๆนะฮะถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้จะมีนักเตะพี่ๆหลายต่อหลายคนจริงๆแล้วจะต้องกลับมากลางเดือนนี้แต่ขอมาฝึกซ้อมก่อนเนิ่นๆอย่างพี่เคนพี่ชาอุทราพี่เม่นภูมินแก้วตาพี่วงวงศกรชัยกุลเทวินหรืออย่างตอนเนี้ยพี่ตองตองหนึ่งชาติชายแสงดาวมาโก้บัลลีนี่แล้วก็พี่โจอติคุณมีท้วมซันดี้วงเดอรีสกุลชัยแสงโทโพ พี่บอสชยพลซับมาหรือพี่อ้ำเพชรรัตน์โชติปาละนะครับก็กลับมาฝึกซ้อม ในช่วงเตรียมทีมก่อนจะเปิดฤดูกาลซีซั่น 2021-22 กันแล้วนะครับและมีอีกหนึ่งในนั้นนะฮะก็คือน้องเพชร เลาหเสรีกุล ก็กลับมาจากสัญญายืมตัวกับทีมอุดรธานี FC นะครับที่เจ้าตัวย้ายไปเล่นในสัญญายืมตัวแล้วก็ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นกันนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับน้องเพชรกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับนี่ก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายอนาคตไกลของสโมสรเมืองทองเช่นกันนะฮะว่าการได้มีโอกาสไปลงสนามสะสมประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นเจ้าตัวพัฒนาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะไปพูดคุยกับน้องเพชรกันนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาครับเพชรได้กลับไปเล่นอุดรอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างกับการไปเล่นอุดรอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ก็ได้รับโอกาสลงเล่นเยอะขึ้นครับ แล้วก็พอได้ลงสนามก็เห็นสิ่งที่ต้องพัฒนาครับ
อะไรบ้าง
ก็ความฟิตแล้วก็พวก รูปเกมบางอย่างครับเกมรับอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึคือไปคราวนี้มันแตกต่างจากครั้งก่อนๆนะครั้งก่อนๆอาจจะไปซ้อมไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้ได้เล่นเลย
ครับผม
นะฮะได้ซึมซับอะไรกับระบบไทยลีก2บ้าง
มันเหมือนผมซ้อมมานานแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้แบบเจอเกมจริงอะครับพอเจอเกมจริงมันก็เหมือนเคาะสนิมเงี้ยครับ
อืม อืม อะฮะ อะฮะ
ก็ มันห่างไปนานครับก็ต้องแบบพอกลับไปเล่นก็ต้องพัฒนาอะไรอีกเยอะเงี้ยครับ
ครับผม
พอลงไปเล่นจริงๆเรายังแบบต้องปรับปรุงอีกเยอะครับ
อืมอือฮึๆเกมมันหนักขึ้นด้วยใช่ไหม
ก็ใช่ครับแล้วก็มันด้วยความที่มันแข่งถี่ครับ
เออ อืม
ก็ต้องแบบฟิตซ้อมร่างกายตลอดเวลาเงี้ยครับ
ครับมันถูกคาดหวังไว้สูงด้วยเพราะว่าอุดรก็หนีพื้นที่อันตรายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
กดดันไหมเวลาต้องออกสตาร์ตเป็น11ผู้เล่นตัวจริงแล้วมีเป้าหมายว่าต้องมีแต้มต้องชนะ
ก่อนเล่นก็กดดันครับแต่พออยู่ในสนามมันลืมทุกอย่างครับ
อืม อืม
มันก็ไม่ได้กดดันแต่ว่าก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับเพื่อทีมจะได้อยู่รอดครับ
ครับถือว่าได้ประโยชน์เต็มๆใช่ไหมกับการที่ย้ายในสัญญายืมตัวแล้วเราได้เล่น
ก็ได้ครับเพราะว่าซ้อมมานานแล้วก็ไม่ได้เจอเกมมันก็ไม่รู้ว่าแบบตัวเองพัฒนาไปถึงไหนครับ
อืม ครับเหงาไหมแต่ก่อนจะอยู่กับพี่ต้าอยู่กับพี่ๆหลายคนมีกลุ่มไปตกปลามีกลุ่มไปกินกาแฟด้วยกันแต่ทีนี้พอต้องไปแบบอยู่อุดรอย่างเงี้ยเหงาไหม
ก็ คิดถึงพวกพี่ต้าพวกพี่เคนเลยครับแต่ว่า
<chuckles> เออ
สุดท้ายก็เนี่ยครับอยู่กับวินอยู่กับอะไรเงี้ยครับอยู่กับพี่ออฟเลยครับ
อืม อือฮึ
ครับ
ครับ
ก็อยู่ไหนต้องปรับตัวครับผมว่า
เออนะแล้วยังพูดถึงพี่ต้าแล้วเป็นไงกับพี่ต้าตอนนี้ติดทีมชาติไปแล้ว
อ๋อก็คุยกันอยู่ครับ
เออ
ก็เขาบอกอีกเดือนหนึ่งครับกลับมา
อืมดีใจกับพี่เขาไหม
ดีใจครับ
อือฮึ
แล้วก็ยังมีนัดกินข้าวอะไรตอนปิดฤดูกาลอยู่ครับ
อือฮึครับผมก็ให้เรามองแค่คนใกล้ตัวก่อนเนาะมองพี่ต้านี่เป็นหลักเนาะในการพัฒนาตัวเองเนาะในการแบบนั่งพี่ต้าก็นั่งนานเลยนะกว่าจะได้เล่นตัวจริงอะเนาะ
ครับ ครับ ครับผม ครับพี่ต้าก็คอยสอนครับว่า
อืม
เนี่ยแบบว่าเขาก็อยู่เทโรเขาก็ได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างจนแบบเขามีทุกวันเนี่ยครับ
อืม อืม
ครับ
ครับคาดหวังแค่ไหนกับ Pre-season กับทีมเมืองทอง
ก็ต้องทำให้เต็มที่ครับแล้วก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ว่าจะเห็นว่าสมควรอยู่ที่ไหนครับ
อืม ครับผมยังไงก็รุ่นราวคราวเดียวกันทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
น่าจะซ้อมสนุก
ครับผม
โอเคครับให้กำลังใจครับเพชร
ครับขอบคุณครับ
โอเค แน่นอนว่าช่วงนี้ของการเรียกมา training การฝึกซ้อมจะเป็นในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพร่างกาย แล้วก็เน้นในเรื่องของความฟิตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มน้องๆดาวรุ่งที่เดินทางมาทำการ training ก่อน ก็จะเน้นในเรื่องของการวิ่งซะเป็นส่วนใหญ่รวมไปถึงฟิตเนสที่ต้องใช้พละกำลัง สภาพอากาศเมืองไทยมันค่อนข้างร้อนด้วยนะฮะช่วงนี้น้องๆก็ยิ่งต้องพิสูจน์ตัวเองนะฮะให้เข้าตาสตาฟโค้ชทีมงานให้ได้มากที่สุดด้วยเช่นกันนะครับก่อนที่พี่ๆ senior จะเดินทางตามมาสมทบในช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ โปรแกรมไทยลีกถูกวางเอาไว้คร่าวๆนะฮะปลายเดือนกรกฎาคมแล้วก็ต้นเดือนสิงหาคมนะฮะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าด้วยสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้จะมีการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกออกไปอีกหรือเปล่านะครับแต่หลายสโมสรก็กลับมา training กันตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนกันแล้วละครับแต่ละสโมสรก็มีมาตรการในเรื่องของการดูแลโควิด -19 กันนะครับอย่างเช่นทีมเมืองทองเองก็ใส่ใจในเรื่องของการ save นักเตะในการ training แต่ละวันนั่นเองนะฮะอาจจะแบ่งระยะของการ training ดูแลเรื่องความสะอาด เจลล้างมือก่อนการ training แต่ละวันแล้วก็หลังการ training แต่ละวันนะครับรวมไปถึง เรียกนักเตะแต่ละกลุ่มมาสลับสับเปลี่ยนกัน training และก็กำชับนักเตะในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันด้วยล่ะครับก็อย่าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีชุมชนมากๆนะฮะก็เสร็จจากการฝึกซ้อมก็ให้แยกย้ายกันกลับบ้านเพื่อ save สภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เดินทางมาถึงทุกคนจะต้อง fighting จะต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับว่าใครจะได้สตาร์ทในซีซั่น 2021-2022 ที่จะเดินทางมาถึงนี้นั่นเองนะครับ